เอาเลยค่ะถามเลยค่ะ ความสำคัญสำหรับรางวัล
สัมผัส
ใจเย็นๆสำหรับสำหรับรางวัล
สัมผัส
สำหรับรางวัลล่าสุดเมื่อคืน
ครับ
Phenomenon of the Year รางวัลของภาพยนตร์หลานม่า
ครับ ครับ ก็ก็ดีใจครับดีใจมากเพราะว่า จริงๆแล้วจุดเริ่มต้นของหลานม่าอะไรอย่างเงี้ยเรารู้สึกว่าเราเราเราอยากจะทำอะไรที่ที่มันที่ที่มันเป็นวิธีการแบบใหม่ๆอะไรเงี้ยซึ่งหมายถึงว่าในวันนั้นเราเรา มันไม่เหมือนมันไม่มันมันไม่มีบรรทัดฐานให้เรามาเทียบว่าเราจะรู้สึกว่าเอ๊ะสิ่งสิ่งที่เรากำลังทำอยู่เนี่ยมันมันจะ คนจะเปิดรับมันมากแค่ไหนอะไรอย่างเงี้ยแต่หมายถึงว่าพอพอในวันที่หนังมันฉายออกมาแล้วมันมันเกิดประสบความสำเร็จไปไกลกว่าที่เราคิดไว้มากๆอะไรเงี้ยจนถึงจนถึงมันมันเดินทางมาจนถึงวันนี้จนได้รางวัล Phenomenon of the Year ผมว่ามันเป็นมันเป็นการเดินทางที่แบบ โอ้โห เหนือความคาดหมายของทุกๆคนทีมงานทุกๆคนแล้วก็คน คนดูด้วยนะผมว่าคิดว่าทุกๆคนน่าจะแบบ ดีใจแล้วก็ภูมิใจกับกับหนังเรื่องนี้มากๆเหมือนกันครับ
รางวัลนี้มันคือปรากฏการณ์ที่ไม่ใช่แค่ในไทย มันก็คือในจีนก็แบบได้รับผลตอบรับอย่างดีก็คือรายได้ตอนนี้เกือบจะถึงพันหรือเปล่าพันล้าน
ครับใช่ประมาณพันปลายๆครับใช่
สำหรับปรากฏการณ์ที่เราคิดว่าอะไรที่สะเทือนใจ คนที่ดู
ผมผมว่า ผมจริงๆสำหรับสำหรับอ่า ประเทศที่ที่ไม่ใช่ประเทศไทยอะไรเงี้ยผมว่าผมว่าจริงๆแล้วสิ่งที่มันสิ่งที่มันเข้าไปถึง ความรู้สึกของเขาได้จริงๆมันน่าจะเป็นมันน่าจะเป็นใจความของหนังจริงๆอะไรเงี้ยหัวใจหรือว่า อ่าเรื่องความสัมพันธ์ครอบครัวความลึกซึ้งของความสัมพันธ์เรื่องของเวลาเรื่องของการให้ความสำคัญกับกับ กับคนที่เรารักอะไรเงี้ยผมผมว่า หัวใจเหล่านี้มันมันมัน ความความความพิเศษของมันคือมันสามารถก้าวข้าม กำแพงวัฒนธรรมรวมถึงกำแพงภาษาที่ที่ที่มันทำให้คน เข้าไปถึงสิ่งที่เราพยายามจะนำเสนอได้จริงๆอะไรอย่างเงี้ยครับ
เรื่องเรื่องครอบครัวที่เข้าถึงง่ายด้วย
ก็ เข้าถึงง่ายไหมผมผมว่ามันก็ มันเป็นอาจจะเป็นสิ่งที่เราทุกคนอาจจะมีประสบการณ์ร่วมในทางใดทางหนึ่งมั้งครับเพราะหมายถึงว่าเราเราเราอาจจะมีประสบการณ์ครอบครัวอะไรที่ไม่เหมือนกันแต่หมายถึงว่าผมว่าในในภาพยนตร์มันก็มันก็ได้ได้นำเสนอในหลายๆแง่มุมอะไรอย่างเงี้ยที่ที่ผมคิดว่ามันก็อาจจะมีหลายๆมุมที่ที่มันค่อนข้าง universal แล้วก็อาจจะไปทัชคนในในในมุมใดมุมหนึ่งของแต่ละคนอะไรเงี้ยครับ
สำหรับสำหรับรางวัลนี้หายเหนื่อย
ก็จริงๆหายเหนื่อยตั้งแต่ตอนที่ตอนที่ฉายได้วันแรกอะไรเงี้ยตั้งแต่เราเห็น feedback อะไรเงี้ยเราก็รู้สึกว่ามันมันหายเหนื่อยอยู่แล้วตั้งแต่นานแล้วอะไรเงี้ยครับ
นอกจากภาพยนตร์จะเป็นปรากฏการณ์แล้วเราล่าสุดเลยก็คือไวรัลไวรัลที่แบบตกใจพลุ
ฮะ ครับ
อันนี้เป็นความรู้สึกยังไง เพราะว่าเมื่อคืนก็ตกใจวันนี้ก็มีเหตุอีกแล้ว
ฮะ คือมัน เป็นสัญชาตญาณครับเป็นสัญชาตญาณคือถ้าถ้าเราเจอแบบ คืออย่างเมื่อคืนนี้ก็คือเขารับรางวัลกันมาเป็นสิบคนไม่มีใครแบบ มียิง พอผมขึ้นไปถึงเขาก็ผมกำลังพูดอยู่เขาก็ยิงขึ้นมาให้อะไรเงี้ยเป็นตัวโดรนนะแจ็คพอตแตก
ก็คือเป็นตำนานมาตลอดตั้งแต่บิวกิ้นเขย่าหมา
ครับ
บิวกิ้นเดินสะดุดล่าสุดก็คือบิวกิ้นตกใจพลุ
อาครับ ครับ เหรอครับ <chuckles> อ๋อครับก็ขอบคุณมากครับ
มันจะมีอะไรมากกว่านี้อีกไหมที่เราจะจะเห็น
เออผมไม่ได้คิดเลยนะว่าว่าอะไรมันจะมาบ้างอะไรเงี้ยตั้งแต่
แชร์ไปเยอะมากเลยนะลูก
ใช่จริงๆก็แต่ละอันผมก็เขย่าหมานี่ผมก็ชอบแบบเหมือนกับว่ากล่อมมันเฉยๆอะไรเงี้ยหรือว่าสะดุดนี่ก็ไม่ได้ตั้งไม่ได้ตั้งใจนะมันก็เป็นเป็นแบบพื้นที่มันแบบไม่เรียบอะไรเงี้ยส่วนไอ้อันนี้มันก็เป็นเป็นจังหวะแบบที่ที่ไม่ได้คิดมาก่อนเหมือนกันอะไรเงี้ยครับ
ตัวเองก็ไม่ได้คิด
ไม่ได้คิดครับไม่ได้คิดครับ
แต่ดันดังเฉย
ใช่ <chuckles>
เอาล่าสุดนะคะที่บอกว่า อันนี้จะเป็นอีเวนต์สุดท้ายแล้วเดี๋ยวจะไปเยอรมัน
ใช่ครับ
ใกล้แล้วไหมที่จะไป
ใกล้แล้วครับใช่ครับใกล้แล้วครับ
แล้วก็แล้วผลงานของที่จะปล่อยออกมา
ก็จริงๆจริงๆมีมีมีหนังเรื่องหนึ่งที่ที่ทำกับร่วมทุนกับทางทาง จี ดี เอช ครับอันนี้อันนี้ถ่ายถ่ายจบไปแล้วแล้วก็เดี๋ยวเดี๋ยวน่าจะ on ในช่วงปีหน้าอะไรเงี้ยครับแล้วก็ระหว่างทางคิดว่าคิดว่าน่าจะมีเพลงปล่อยมาเรื่อยๆเพลงที่สต็อกไว้อะไรเงี้ยครับรวมถึงถ้าเกิดว่ามีโอกาสได้ ได้ทำเพลงเพิ่มหรือว่ามีโอกาสได้ทำอะไรเพิ่มก็คิดว่าจะคงจะทำอยู่เรื่อยๆครับใช่
ก็คือแฟนคลับจะยังเห็นอยู่ตลอดไม่ได้หายไปไหน
เห็นครับเห็นครับใช่ครับ
ไม่ปล่อยให้แฟนคลับไม่หายไม่คิดถึงเลยใช่ไหม
ก็ ตัวอาจจะไม่อยู่แต่ก็พยายามจะพยายามจะ keep connect ตลอดครับพยายามจะแบบอ่าไม่อยู่เฉยๆพยายามจะแบบทำทำเพลงทำอะไรอย่างเงี้ยครับ
แต่อีกนิดนึงอีกนิดนึงก็จะคือวันเกิดเราแล้วใช่ไหมทุกๆปีมันจะมีแบบ
ครับ
อีเวนต์นู่นนี่นั่นปีนี้อยู่ที่ไทยไหมคะ
ไม่ได้อยู่ครับ
แล้วโอกาสพิเศษจะมีจัดอะไรหรือเปล่ามีแผนอะไรไหม
ก็จริงๆมี จริงๆใจก็คิดคิดไว้แล้วแต่ว่าแต่ว่าเดี๋ยวรอเดี๋ยวรอใกล้ๆแล้วก็เดี๋ยวจะค่อยๆค่อยๆบอกมาดีกว่าเดี๋ยวบอกไว้ก่อนแล้วมันจะไม่ตื่นเต้น
แล้วพรุ่งนี้เที่ยงคืนจะมีคนใกล้ตัวไป happy birthday ได้ไหม
อันนี้ต้องถามต้องถามเขานะครับเพราะว่าเพราะว่าเขาเขาน่าจะรู้ว่าผมอยู่ที่ไหนนะถ้าถ้าเขาจะมาผมก็ welcome อยู่แล้ว
ได้แต่เขาก็บอกว่าแค่ปากซอยนะ
อะไรนะ
เขาบอกว่าแค่ปากซอย
อันนี้ต้องไปถามเขาดูว่าเขาเขาจะมาไหมถ้าเขามาก็ยินดีครับ
มี budget มีอะไรสนับสนุนสำหรับปากซอยของเขาไหม
โอ้โฮเขารวยกว่าผมตั้งเยอะพี่ออกรถคันละยี่สิบสามสิบล้าน
เราเป็นอะไรนะมดงานเหรอ
ผมเนี่ยทำงาน หาเช้ากินค่ำครับ
แล้วเราจะแวะกลับมาหรือเปล่า
ก็ถ้าถ้าถ้ามีโอกาสก็จะกลับมาบ้างกลับมาบ้างครับกลับมาบ้าง
เออให้บิวกิ้นฝากผลงานที่ใกล้จะถึง ก็คือภาพยนตร์
อาครับก็ มี <chuckles> มีภาพยนตร์ที่ร่วมทุนกับทาง จี ดี เอช นะครับผมเป็นเป็นเอ่อชื่อว่า Red Project นะครับจริงๆมันก็เป็นเป็นโปรเจกต์ที่มันไม่ได้มีแค่หนังอะไรเงี้ยแต่หมายถึงว่าอ่าในตัวในตัวเฟสแรกเราเราก็เพิ่งจะแถลงไปว่าเรามีหนังแต่หมายถึงว่าหลังจากนั้นน่ะมันก็จะมีอะไรเพิ่มเติมมาอีกก็ยังไงฝากทุกคนรอติดตามด้วยแล้วก็ฝากติดตามเพลงที่ที่ ที่กำลังจะปล่อยออกมาเรื่อยๆด้วยอะไรเงี้ยช่วงนี้ผมก็กำลังกำลังทำอ่าอัลบั้มอยู่ด้วยครับผม
สำหรับการเดินทางที่จะเกิดขึ้นเร็วๆนี้แล้วแฟนๆคิดถึงเรามีอะไรจะฝากแฟนๆไหม
ก็ แป๊บเดียวเดี๋ยวก็กลับมาครับ เดี๋ยวก็หวังว่า เดี๋ยวเราจะได้เจอกันอยู่เรื่อยๆ แล้วก็คิดว่าเราจะได้ connect กันอยู่ในทางใดทางหนึ่งอยู่เรื่อยๆครับก็พยายามจะไม่หายไปก็พยายามจะแบบทำงานพยายามจะทำอะไรไปเรื่อยๆครับ ขอบคุณครับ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 ได้ครับ
เรียกเลยจ้า เหนื่อย